สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆที่ติดตามเมเมทาง YouTube Facebook Spokedark Fanpage แล้วก็ติดตามอ่าน Blog ของเมเมนะคะ วันนี้เมเมจะมาพูดถึงรองพื้นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Giorgio Armani ก็คือรองพื้นรุ่น Maestro Fusion Foundation นะคะ ซึ่งเป็นรองพื้นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ เขาบอกว่าเป็นมากกว่ารองพื้น คือให้ความเบาบางสบายผิว ปกปิดดี คุมมัน และให้แลดูผิวสุขภาพดีนะคะ ดูกระจ่างใสสุขภาพดี ซึ่ง รวมคุณสมบัติของความ จะบอกว่ารวมคุณสมบัติของความอยากได้ความเทพของรองพื้น หลากหลายทุกมุมโลกมาไว้ที่ขวดนี้ขวดเดียว เชื่อไหมว่ามันจะทำได้จริง แอบไม่เชื่อเมย์ก็แอบไม่เชื่อเหมือนกัน แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วรองพื้นของ Armani เนี่ยเขาเป็นรองพื้นที่ค่อนข้างที่จะ เด่นในเรื่องความบางเบา ปกปิดได้ ค่อนข้างที่จะปานกลางถึงมาก แล้วก็คุมมันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นอกจากจะ บางเบาแล้วคุมมันดีแล้ว แล้วก็ยังทนเหงื่อไม่เป็นคราบเกลี่ยง่าย เสียอย่างเดียวตรงที่ชาร์จสีเขาค่อนข้างที่จะเลือกยากนะคะ แล้วก็ยังไม่มีเคาน์เตอร์มากมายในเมืองไทยนะ เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เองเนาะ ซึ่งรองพื้น Armani เนี่ยเมย์ใช้มาหลายรุ่นหลายรุ่นมาก ก็คือมีใช้รุ่นละ Lasting Silk Luminous Silk Designer Shaping Cream Fluid Master อะไรเนี่ย แล้วก็ มันมีกี่รุ่นนี่ก็ลองหมด แต่ว่ารุ่นที่เมย์ชอบที่สุดก็คือจะเป็นรุ่น Lasting Silk นะคะ ส่วนรุ่นที่พี่โมเมชอบ ก็จะเป็นรุ่น Luminous Silk ซึ่งเมเมไม่ชอบ เพราะว่าเมเมเป็นคนที่หน้ามันมาก แล้วก็เหงื่อออกง่ายมาก พอใช้ Luminous Silk เนี่ย พอหลังจาก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ย หน้าเมเมจะมันมาก แล้วก็ มันเยิ้มแบบซับแล้วมันไม่โอเคอีกเลย ซึ่ง ก็เลยกลายเป็นว่ารุ่นนั้นเมเมไม่ชอบ แต่ว่ามาชอบ Lasting Silk คือรุ่นที่มันให้ลุค matte มันอาจจะดูด้านๆ เนื้อมันจะดูด้านๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ใครที่ไม่ได้หน้ามันจัดเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะทำให้ผิวแห้งไปด้วยซ้ำนะคะ รองพื้นรุ่นใหม่ก็คือ Maestro Foundation เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะออกแบบมาให้สำหรับคนผิวมัน นะคะ แต่ว่าอยากได้ลุคดูผิวฉ่ำวาวสุขภาพดี แล้วก็ได้ความบางเบา แล้วก็ปกปิดดี ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ เมย์ว่า <laughs> มันยากมากที่จะอยู่ในรองพื้นตัวเดียวกันนะ ก็เลยได้สั่งมา ซึ่งรองพื้นตัวนี้จะราคาแพงกว่ารุ่น Luminous Silk กับ Lasting Silk ค่ะ เมย์สั่งมา 4 สีก็คือสั่งมาแล้วก็มาแบ่งกันหารกันหลายๆคน เพื่อที่จะลองดูว่าควรใช้สีอะไรนะคะ วันนี้เล็บไม่สวยเลย <laughs> เพิ่งกลับมาจากสมุยนะ ก็ปรับเล็บไม่สวย โทษทีนะคะ เมย์สั่งมา 4 สีก็คือเบอร์ 2 เบอร์ 4 เบอร์ 4.5 แล้วก็เบอร์ 5 นะคะ เดี๋ยวจะสวอชสีให้ดู ส่วนสิ่งที่เมย์ใช้อยู่ปัจจุบันก็คือเป็น Lasting Silk UV Foundation อันนี้ก็คือเบอร์ 4.5 นะคะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูใครที่ใช้สีเดียวกับเมเมก็รอดูแล้วกันนะ อีกรุ่นที่เมเมยอมรับว่าเป็นรุ่น เป็นรองพื้นที่ปกปิด ให้เนื้อเนียนเรียบเหมือนผิวสุขภาพดีผู้ดีที่สุดของ Armani ก็คือ Shaping Cream ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะราคาเท่าๆกับ ตัวนี้เลย 65 US ดอลลาร์นะคะ ถือว่าราคาแรงพอสมควร ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า อ่ะ เดี๋ยวเมย์ลองแต้มสีให้หลังมือดูนะคะ ว่าสีแต่ละสีมันต่างกันยังไง จริงๆ รองพื้นรุ่นเนี้ย ถ้าถามว่าเหมาะกับคนผิวแบบไหน ก็บอกได้ว่ามันจะเหมาะกับคนผิวที่ค่อนข้างที่ ผิวผสม ผิวธรรมดา ผิวมัน คนผิวแห้งอาจจะทำให้รู้สึกว่า มันอาจจะหนักหน้าไปหรือเปล่า เอ้ย มันอาจจะแบบแห้งไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ซึ่งเมเมเป็นคนผิวมันมากอะแต่ว่าไม่หนักหน้าเลยนะคะ อันนี้เบอร์2เบอร์2นะคะ ซึ่งเมเม ปรากฏว่าเมเมเนี่ย น่าจะเหมาะกับเบอร์ 4.5 แต่ว่าเบอร์ 4.5 นี่ก็ขาวนะ ขาวแบบเหลืองมากอะ คือเป็น undertone จะบอกว่า <laughs> ไม่ใช่ขาวสิ ต้องบอกว่า undertone เหลืองมากค่ะ อันนี้เบอร์ 4.5 เห็นไหมคะ 2 กับ 4.5 2 4.5 แล้วก็มีเบอร์ 4 แล้วทำไมเราสลับเบอร์ 4 กับ 4.5 ล่ะ เบอร์ 4 นี่จะออกโทนเบจค่ะ โดโทนแบบ ไม่ชมพูแต่ว่าก็ไม่เหลืองมากอะค่ะ แต่เบอร์ 4.5 นี่เหลืองมากเลยนะ เหลืองแบบ โทน undertone ผิวเหลืองมากๆจริงๆอะค่ะ นี่เบอร์ 4 4.5 2 อีกสีหนึ่งคือเบอร์ 5 มันจะออกโทน undertone ชมพูค่ะ อันนี้เบอร์ 5 2 4.5 4 5 นะคะ ถามว่ารองพื้นรุ่นนี้ เนื้อสัมผัสเป็นยังไง ก็คือเหลวมาก เหลวเหมือนน้ำเลย หัวมันจะเป็นหัว drop นะคะสำหรับขวดที่เนี่ย นะ ก็เหลวเหมือนน้ำเลย แล้วก็ใช้เพียงแค่ประมาณสัก3หยดอะค่ะ ทั่วหน้าแล้ว แล้วก็เกลี่ยง่าย พอเกลี่ยไปปุ๊บเหมือนเนื้อเรา เหมือนผิวเราแบบ ทั้งๆที่ไม่เป็นคนไม่ทา primer อะ แต่มันทำให้แบบผิวมันดู smooth เนียนเรียบ แล้วก็ ทำให้เกลี่ยง่ายมากค่ะ ไม่เป็นคราบเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งสำหรับรองพื้นรุ่นนี้ก็คือ ก่อนที่จะใช้เนี่ยควรเขย่า เขย่าเยอะๆเขย่าเพื่อให้มันรวม มัน เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ย มัน ไม่ตกตะกอนนะคะ เขย่ามากๆแล้วถึงจะหยดออกมาใช้นะถ้าเขย่าไม่ดีเนี่ยมันจะแบบ รองพื้นมันจะแยกเป็น2ชั้นค่ะ ซึ่งเมเมลองแล้ว <laughs> มันจะทำให้แบบวันนั้นจะทารองพื้นดูสีผิดปกติไปนะคะ ถามว่าดีกว่ารุ่น Lasting Silk ไหมคือทาแล้วให้ลุคที่แบบเหมือนผิวสุขภาพดีกว่าไม่ด้านไม่ matte แต่ยังคงความคุมมันมากกว่า Luminous Silk แล้วก็บางกว่า Luminous Silk แต่ปกปิดดีกว่า ถ้าถามว่าอีกรุ่นหนึ่งที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือ Designer Lip แต่เมเมไม่ค่อยชอบ Designer Lip เนี่ยเมเมบอกตรงๆเลยว่าไม่ชอบ ถามว่าทำไมไม่ชอบจริงๆแล้วมันเป็น undertone เหมือน undertone มันชมพูค่ะเมเมใช้สีเบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5คือหน้าเทาอ่ะไม่เข้าสักสีก็เลยไม่ชอบแล้วก็เมเมว่ามันหนักหน้าไปค่ะก็คือเหมือนแบบ พอสัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันเยิ้มจนแบบ เอาไม่อยู่อ่ะก็เลยไม่ชอบนะคะ เมเมว่าอันนี้จะน่าจะปกปิด ได้ดีกว่า Designer Lip ค่ะ นี่เมเมลองแตะสี 4.5 ของ Lasting Silk มาให้ดูนะคะ 4.5 Lasting Silk กับ 4.5 ของMaestro Fusion นะคะ 4.5 Lasting Silk อยู่ข้างล่าง อีกรุ่นหนึ่งที่ปกปิดดีมาก ใครที่อยากให้ผิวดูแบบ เนียนเรียบดุจกำมะหยี่ <laughs> ดูเหมือนแบบผิวคุณนายอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Designer Shaping Cream เป็นรองพื้นที่ เป็นเนื้อครีมค่ะ แต่ว่าไม่หนา ไม่หนา เป็นครีมที่ไม่หนาค่ะ แล้วก็ ให้ลุคเหมือนผิวดูสุภาพดีมาตั้งแต่เกิด อันนี้แม่เมย์ใช้เบอร์4นะคะ เดี๋ยวจะปาดให้ดูตรงนี้ อันนี้เบอร์4ของ Designer Shaping Cream นะคะ ซึ่งมันจะออกโทน undertone เหมือนแบบออกเบจชมพูชมพูเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ทำให้หน้าหมองค่ะ แล้วก็ยิ่งเหงื่อออกยิ่งสวยยิ่งฉ่ำนะ แต่ว่าอาจจะแบบใครที่ไม่ต้องการการปกปิดมากก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้รุ่นนี้นะคะ เพราะมันจะทำให้แบบ ผิว เนื้อมันค่อนข้างที่จะแน่นมากอะค่ะ pigment ค่อนข้างที่จะแน่นมากจริงๆรองพื้นรุ่น นี้ จริงๆเมย์ว่าน่าจะออกมาตอบโจทย์สำหรับคนที่ผิวมันแล้วก็อยากได้ความฉ่ำวาว นะคะ เป็นรองพื้นตัวที่เมย์ค่อนข้างปลื้มเหมือนกับทารองพื้นผสม primer ทำให้ผิวมันดูแบบนิ่มมาก นิ่มมากจริงๆ เหมือนเราแบบ ทา primer ดิแบบที่เราปกติเมย์แพ้ primer อะค่ะ แต่พอทาเนี้ย ผิวมันนิ่มอะแล้วก็ดูตื้นขึ้นร่องรอยอะไรที่เป็นแบบหลุมสิว รอย ก็ไม่คือแบบเหมือนกับมันหายไปค่ะ มันดู smooth ขึ้น แล้วผิวมันก็ดูฉ่ำวาวแบบที่เห็นเนี่ยแหละ วันนี้ก็ใช้มานะคะ วันนี้ใช้เบอร์ 4.5 รอบหน้า แล้วก็ใช้เบอร์ 2 ตรงกลางนะคะ ซึ่งใครที่ใช้ผิว NC เดียวกับเมเมก็คือเป็น NC 20นะคะ ใน Undertone ผิวเหลืองเนี่ย ก็ใช้เบอร์ 4.5 ได้ค่ะ เพราะว่า 4.5 Maestro Fusion อันเนี้ยมันก็จะใกล้เคียงกับ 4.5 Lasting Silk นะคะ อาจจะผิดกันนิดหน่อยเนาะ ก็อันนี้ถือว่าเป็นสวอชสีให้ดู แล้วก็เดี๋ยวยังไงเมเมจะลงไว้ใน Blog ให้ดูนะคะ ถามว่าคุมมันไหมคุมมันได้ปานกลางค่ะ ฉ่ำวาวไหมฉ่ำวาวสวยมาก เนื้อเกลี่ยง่ายไหมเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ drop ไหม drop นิดนึงค่ะ รองพื้นทุกรุ่น drop หมด แต่ว่าจะ drop มาก drop น้อย อันนี้ drop แบบพอรับได้คือนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ติดทนไหมติดทนทั้งวันค่ะ แล้วก็ มีชาร์จสีให้เลือกค่อนข้างที่จะชอบ เมเมชอบชาร์จสีของรุ่นนี้นะ คือมันเหมาะกับคน undertone ผิวเหลืองค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ปลื้มก็คือมันทำให้ผิวเราดูสวยขึ้น ดูเนียนเรียบขึ้น ดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขกับการทารองพื้นตัวนี้มากนะคะ ซึ่งปกติเมย์ไม่ค่อยชอบไอ้ความฉ่ำวาวนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าตัวเนี้ยขอเป็นข้อยกเว้นเลยว่าแบบ ปลื้มจริงๆเนาะ ใครที่อยากลองก็สามารถไปลองได้นะคะ Duty Free รางน้ำมีแล้วนะ ส่วนเคาน์เตอร์ทั่วไปไม่แน่ใจค่ะ แล้วก็ราคาที่สั่งจากเมืองนอกมา 65 US ดอลลาร์ยังไม่รวมภาษีนะคะ ยังไม่รวมค่าส่งไม่รวมภาษี แล้ว เดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดทุกอย่างไว้ใน Blog นะคะ ไปอ่านได้ใน Blog พร้อมกับดูคลิปนี้แล้วก็ สิ่งที่เมย์ใช้แล้วดีแล้วชอบอาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะกับผิวเมย์แต่ไม่ได้เหมาะกับผิวทุกคน เพราะฉะนั้นสาวๆควรใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองก่อนที่จะซื้อสินค้าหรือซื้อสิ่งใดตามเมย์นะคะ อันนี้เป็นรีวิวไว้ให้เป็นทางเลือกแล้วก็ให้เห็นสีกันชัดๆว่า สีมันต่างกันยังไงโทนเป็นสีอะไร เวลาเราเลือกซื้อเนี่ยจะได้ไม่พลาด นะคะ ก็เผื่อสำหรับคนที่สาวๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้เข้ามากรุงเทพไม่มีโอกาสได้แบบไปต่างประเทศบ่อยนะก็ ถือเป็นสวอชสีให้ดูสำหรับสาวๆที่ อยากจะใช้แต่ว่า ไปซื้อเองไม่ได้ ไปลองเองไม่ได้ละกันเนาะวันนี้เมย์ไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย